ผลงานที่เป็นเลิศของโรงเรียนบ้านนาเกต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงนัสริยาค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านนาเกต โรงเรียนของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะเรื่อง บ้านนาเกต สมุนไพรสารสัมพันธ์ สร้างการเรียนรู้ค่ะ โรงเรียนบ้านนาเกตของเรา ยึดมั่นในวิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาเกต บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วม และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราหันมาสนใจสมุนไพรในชุมชนของเราค่ะ เช้าวันหนึ่งผออรสาได้แจ้งข่าวสำคัญหน้าเสาธงว่า ในฐานะที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนอยน้อย คุณภาพดีเยี่ยม และเราได้จัดทำกิจกรรมหลากหลายมากมาย ซึ่งหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญคือ กิจกรรมการเรียนรู้สมุนไพรคู่เคียงชุมชน ในปีนี้เราจะนำเสนอการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ สู่การคัดเลือกเป็น Best Practice โรงเรียนอยน้อย ที่มีการดำเนินงานสร้างความรอบรู้ ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดดเด่น ด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชน เรามาร่วมกันนำเสนอในสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ นัสริยาได้พูดคุยกับเพื่อนๆ รวิตาและชาชา พวกเราได้เรียนรู้เรื่องสมุนไพรจากชาวบ้าน และโรงเรียนผู้สูงวัยทักษิณาเยอะเลยนะ นัสริยาพูด เราโชคดีมากเลยนะที่มีคุณครูคอยเป็นที่ปรึกษา ให้ความรู้ใหม่ๆ แก่เรา สอนให้เราเห็นคุณค่าของสมุนไพรที่อยู่รอบตัวเรา รวิตาพูด ใช่แล้ว งั้นเรามาช่วยคุณครูวางแผนการนำเสนอ เพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็น Best Practice โรงเรียนอยน้อยกันเถอะ ในวันนำเสนอ นัสริยา ชาชา และรวิตา ได้นำเสนอผลงานด้านสมุนไพร และผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนบ้านนาเกตอย่างภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นพิมเสนน้ำสมุนไพร ยาดมสมุนไพร ลูกประคบ สมุนไพรแช่เท้า และยากันยุงจากตะไคร้หอม โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเกต และคณะกรรมการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดค่ะ เช้าวันจันทร์ผออรสาได้ประกาศผลการประเมินหน้าเสาธงด้วยความยินดีว่า จากการที่เราได้เข้ารับการประเมินเพื่อคัดเลือกเป็น Best Practice โรงเรียนอยน้อย ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาคใต้ และระดับประเทศ จนถึงวันนี้โรงเรียนของเราได้รับรางวัล Best Practice โรงเรียนอยน้อย ที่มีการดำเนินงานสร้างความรอบรู้ ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพโดดเด่น ด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชน ระดับประเทศ เราได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรค่ะ นักเรียนและคณะครูต่างแสดงความยินดีและภาคภูมิใจในรางวัลนี้ จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียน สู่ผลงานที่เป็นเลิศของโรงเรียนบ้านนาเกต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง ค่ะ